สวัสดีครับ เด็กๆผู้น่ารักทุกท่านกลับมาพบกันแล้วนะครับกับ เฮ้ยวันนี้เราไม่ได้เล่น Free Fire นี่หว่าเราเล่น PUBG นี่หว่า <laughs> เกือบหลุดเกือบหลุด โอเค เดี๋ยวไปดูนะ PUBG วันนี้เริ่มกลับมาจะเป็นยังไงนะครับ
มันอยู่กับใครไม่
กดออกทันไหมเนี่ย
เฮ้ย
เอามาดูนิดนึงเองกดออก
ดูอะไรอะ ดูอะไรอะดูอะไรกันอะ มาขอดูอะไรกันตอนนี้
ไหนไม่เห็นเลย
เองกดออกให้หน่อย
มองไม่เห็นน่ะ
เฮ้ย ไม่เห็นยังไงเราเห็น โอ๊ยอะไรวะเนี่ยมาขอดูตอนนี้น่าเกลียดอ่ะ
ดูนิดนึงนิดเดียว
<laughs> ไปดีกว่า อ๋อ เครื่องบินบินช้านะช้ากว่า Free Fire นิดนึงนะครับ มาลงตรงไหนดีเนี่ย ใกล้สถานีก็ได้ขอมีปืนก็พอ เหมือนรายละเอียดภาพของ PUBG จะสวยขึ้นนะ เหมือนเขาเก็บรายละเอียดเพิ่มขึ้นอ่ะเฮ้ยเก็บของก่อนเก็บของก่อน ไหนอะอยู่ไหนอะ อยู่ไหนเอ่ย วันนี้เราต้องที่หนึ่งนะวันนี้นะ เจอใครไหมเนี่ย มันจะได้ยินเสียงนะ นั่นไง โอ้ยเราไม่มีปืน <coughs> หนีดิหนีดิ วิ่งก่อนวิ่งก่อน อยู่ไหน อยู่โอ้ยตาเอ๋ ต่อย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 มาเดี๋ยวเดี๋ยวยิงต่อยเอายิงต่อยอ่ะ ไอ้ก็ต่อยใครต่อยใครนั่นล่วงเลย <laughs> มีปืนก็แพ้ เดี๋ยวต่อยให้หัวแตกเลยไม่แน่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 ไม่ตายไหมตายนี่แน่ เนี่ยซ้อมจนตาย มาดูบ้านหลังนี้ดีกว่ามีอะไร ต้องการเก็บกระสุนไว้เพิ่มเติม เฮ้ยมีเกาะมีเกาะไว้เฮ้ยมีเกาะมีเกาะ อยากเปลี่ยนกระเป๋าด้วยเก็บพยาบาลอะไรเลอะๆหน่อย <laughs> ได้กระทะ กระทะ เสร็จนี่แหละอาวุธสังหารชั้นเยี่ยม นะ ไม่หวั่นได้ยินเสียงคนอยู่แถวๆนี้เลย มีไหม มีไหมมีไหมมีไหม นั่นไงนั่นไง ยิงข่มขู่ไปก่อนนะ อยู่ไหนอุ้ยหลัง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 ข้าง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 นี่แหละ <coughs> สอยเลยสอยเลยสอยเลย ล่วงล่วง <laughs> นี่แน่นี่โอ้ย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  กำลังจะกระทะตีอยู่เลย เดี๋ยวขอเปลี่ยนปืนก่อนแป๊บนึงนะ โอ๊ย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 มันหลายตัวนี่หว่า <laughs> งานเข้า นี่แน่ล่วงล่วงล่วงไปล่วงไป ล่วงไปซะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมีอีกตัวหนึ่ง มันคือหลายตัวแท้เนาะ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงขอปั่นยาแป๊บนึง ใครจะตายก็ปล่อยมันตายไปก่อนนะ โอ้ยอยู่ไหนเนี่ย อยู่ข้างๆนี่หว่า ปืนก่อนถอย นี่ไงอยู่นี่ไงเสร็จ นี่แน่ ล่วงไหมจ๊ะยิงตูดซะเลยนี่แน่ ไหนอะ โอ้ล่วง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 ขาต้นไม้ อยู่ไหน โอ้อยู่ตรงนั้นนี่หว่า นั่นน่ะอยู่นั่นน่ะ มันจอ iPhone มันเล่นยากนะจอเล็ก iPhone 6อะ 6s อะ ธรรมดานะไม่ใช่พัดนะจอมันเล็กๆมันก็เล่นยากนิดนึง เดี๋ยวขอปั่นก่อนปล่อยมันวิ่งมานะกระสุนเราเหลือน้อยได้ยิงทีเดียวแต่เอ๊ะ นี่แน่นี่แน่เห็นไหม เมื่อกระสุนหมดอาวุธสังหารชั้นเยี่ยมกระทะโบ๊ะ โบ๊ะ โป๊ะ <laughs> ตายตายเพราะกระทะ มาได้ปืนมาแล้ว มีอีกนะเมื่อกี้นั่นไงอยู่นั่นไง เดี๋ยวนะเมื่อกี้เห็นอยู่ตรงไหนวะ นั่นไงนั่นอยู่นั่นไง โอ้ยอย่าเพิ่งยิงสิขอปั่นยาแป๊บนึงจะตายแล้วเนี่ย นี่ เล็งเลยเล็งเลยเล็งเลยยกเซตยกเซต ตายไหม ตายไหม ตาย เดี๋ยวก่อนขอปั่นยาให้เต็มๆก่อนแล้วกันนะ ไปลุยต่อดีกว่า รู้สึกว่าวงจะเริ่มบีบเข้ามาละ เหลืออยู่55โอ้ไม่เหลือเยอะจังอะ เหลือ42นี่แหละ ดูดิ คนอยู่ไหนกันหมด เฮ้ยมันได้ยินเสียงมันได้ยินเสียง ไหนอยู่ไหนออกมา พี่ยิงไกลให้แล้ว เรามันสายลุยนะ ไม่คุยให้เสียเวลา ไหนวะเนี่ย เออไม่ตายไม่ตาย วิ่งเลยวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งได้วิ่งไป นี่แน่นี่แน่ อาวุธสังหาร <laughs> กระทะกระทะ ผัว ผัวเตียว โบ <laughs> ตายนี่ไง เรามันชอบสายกระทะอยู่แล้ว โหยกว้างใหญ่ไพศาลจริงๆ คนก็ไม่มีเหลือ26คน ยังไงยังไงยังไง ยังไงยังไง เว้ยวงเริ่มบีบมาแล้วว่ะมันคงเข้ามาแล้วว่ะ มา ไปพักเหนื่อยก่อน กิน M100 สัก2กระป๋อง จะได้สดชื่นนะเหนื่อย มาวิ่งต่อ นะวงเริ่มบีบเข้ามาแล้วเราหาคนดีกว่า sniper 2เลยกันนะ อยู่ไหนอะมีไหม มีไหมไอ้นี่ไงวิ่งมาหนึ่งตัว เฮ้ยวิ่งมาหนึ่งตัว ไม่โดนไหมไกลเกินไม่โดนไหม ไม่โดนไหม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  ไปไหนแล้วอ่ะเฮ้ย เดี๋ยวมันต้องโผล่มาตรงจุดนี้ อ้าว ไปไหนอ่ะ <laughs> เอาเฮ้ย เดี๋ยวตามไปดูก่อนแป๊บนึงนะ มันไม่วิ่งมาทุกคน ไปไหนอ่ะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ หาก่อนนะ เอ้ามันอยู่ไหนอ่ะ เอ้าหายงามไส้หาย ไหนอ่ะ เอา เฮ้ย ผีหลอกไปดีกว่า <laughs> ผีหลอก เฮ้ยเพื่อน เหลือให้ช่วยใช่ไหมกำลังวิ่งไปใจเย็นๆนะ จะทันไหมเนี่ยวิ่งไปทันไหมเนี่ย ทันไหมเนี่ย
มาช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เดี๋ยวกำลังไปอยู่เดี๋ยวแป๊บนึง ก็ยังไปไม่ทันนะดิดูดิ
เดี๋ยวเลย
กว่าจะข้ามน้ำข้ามทะเลอีก ด่วนแล้วเนี่ยวิ่งไปจรวดแล้วเนี่ย
เพื่อนเพื่อน
<laughs> ทันไหมเนี่ยโอ้ไม่ทันหรอก เอาไว้อะไรแล้วมั้งงี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวกูซื้อพวงหรีดไปให้ <laughs> มันจะทันไหมเนี่ยไม่ทันหรอก เมน <laughs> ไปหวันเรียบร้อยแล้วเพื่อนกู ไปเราไปต่อห้องนี้ดีกว่าในเมื่อเพื่อนไปหวันแล้วเหลือเราคนเดียวเหตุการณ์ปกติ ตามสอยครับ นี่มันเจอคน ไหนอยู่ไหน ออกมา เอ้ยล่วง อาวุธสังหาร <laughs> เหมือนเดิม อยู่ไหนอ่ะ โอ้โห ขึ้นไปบนถนนด้วยนะ จำลองสถานการณ์นะขึ้นไปบนถนนนะโดนฟาดด้วยกระทะ โบโอยโบโอยตายก่อนอีก นะยิงเรียกก่อนยิงเรียกอยู่ไหน ออกมา นี่แน่ตายเลย PUBG ก็มันเหมือนกันนะเสน่ห์ของ PUBG อ่ะ แต่เป้าไม่ค่อยนิ่งแค่นั้นแหละ โอ้ยโอ้ยอยู่ไหนอยู่ไหน สนุกเหมือนกันนะ PUBG อ่ะ อยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนยิงตับตับตับนะ เดี๋ยวดิ จับทางก่อนจับทางก่อน นี่แน่เต็มหัว มันเล่นบางทีมันเล่นมือถือมันก็เล่นยากไม่ค่อยถนัดแต่ใช้นั่นอะของ เฮ้ยตัวสุดท้ายเว้ย ตัวสุดท้ายอยู่ไหนถนัดใช้คอมใช้เมาส์มากกว่านะมือถือไม่ค่อยถนัด เท่าไหร่นั่นไงนั่นไงดำคิมมิม ยิง ไอ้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  ตายยิง อ้าวเสร็จดีงี้ โอเคชนะแล้วครับตอนนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับกับ Mega VX สำหรับวันนี้PUBG สนุกสนานก็ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ